หลังจากที่เราได้ทำอาวุธไป กะว่าจะทำที่เคลื่อนย้าย3มิติไปด้วย งั้นไปรับชมกันเลย ติดไปหมด เตรียม พร้อม เอานี้ ไม่ใช่ หยิบตัวนี้นะครับ นี่ ตามผมเลย แล้วก็ เอานี้มาใส่นะ อุ้ยชา นี่แล้วก็จะได้แบบนี้ นี่แบบนี้ ก็เอา อะไรมาก็ได้เป็นบล็อกสี เป็นเล็กๆแบบนี้ เอาอันอะไรก็ได้มา แล้วต้นนี้ แล้วก็อันนี้ สีอะไรก็ได้แล้วแต่ ที่คุณชอบ <laughs> ทำไมกูชอบอวดหน้าตาให้ท่านผู้ชมวะ เชี่ยลืมใส่ นั่นแหละ ซูซากิโยซูซากิโยชีก็โซริซูซากิโย เราเสร็จแล้วเนี่ย อีกแค่นิดเดียวเสร็จแล้ว ดูไม่ทันใช่ไหมเนี่ย นี่ ดูไม่ทันนะดิ เดี๋ยวไปดูในช่องนั้นเอา เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูเฮ้ยดาบมาดิเว้ย ดาบหายไปไหนนะทุกคน ไปดูในช่องนั้นเอา ช่องอะไรก็ไม่รู้แม่งอ่านไม่ออก มาเดี๋ยวทำไม เอานี้ มันจะมีรูอยู่ตรงกลาง ใส่เข้าไป ทำซ้ำกันอีกอันหนึ่ง ก็จะได้แบบนี้ เฮ้ยเอาไม่ไหว อันนี้มันที่เก็บดาบนะที่มันมีรู เอ้ย เสียบไม่เข้า เอาเขี่ยคา เอาไอตัวทหารมาใส่ดีกว่าแม่งขายังแน่นกว่าอีก ตัวทหารนี้เป็นตัวที่ผมชอบในแต่ก่อน ตัวทหาร ที่จริงมันมีอีกอยู่นะ <laughs> แต่ผมไม่ครบ นี่เสร็จละ ดูโฉมหน้าน้องทหารกันดิ ดูโฉมหน้าน้องทหารกันดิ ย่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ